สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมอยู่ หน้าวัดบูรพาวนารามนะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้นะครับพบกับคอนเสิร์ตซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เต็มวงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือหน้าวัดบริเวณหน้าวัดทางเข้างานนะครับ พี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามา ภายในงานครับ ตรงนี้มีชุดรักษาความปลอดภัยนะครับ มีรถพยาบาลจากองค์การบริหารส่วนตำบลนานวลจังหวัดสุรินทร์ครับ มาตรงหน้าวัดตรงนี้นะครับ พี่น้อง ก็สิเป็นประตูนะครับ ตรงนี้ ติดป้ายประกาศว่า ห้ามขายหรือดื่มสุรานะครับ หรือของมึนเมาทุกชนิดภายในบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อห้ามของทางวัดนะครับ วัดบูรพาวนารามบ้านตาเพชรนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ครับมื้อนี้ งานยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟประดับ ด้านถนนข้างหน้านะครับ มีชุดรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เดินทางมาในมื้อนี้นะครับ วันนี้เป็นงานบุญกฐินสามัคคีนะครับ งานพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ พระครูสิริธรรมสถิต นะครับ วัดบูรพาวนารามวันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าหน้าวัดนะครับ ให้เข้า
แฟนสั้นเหล่านะคะ
แฟนซาเราทั้งศิลป์ครับ
พี่บูธจักรพันธ์ค่ะ
แฟนพี่วุฒิจักรพันธ์เหมือนกันครับ
เบิ่งบ่
ครับถัดไปตรงนั้นจะเป็นเวทีนะครับ
ขอเพลงนะเด้อจ้าเด้อ
เวทีซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับกำลังติดตั้งไฟนะครับ ช่วงนี้ ติดตั้งไฟ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ้งแนวอย่างแนวกินมื้อนี้ครับ บ้านตาเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ นี่เป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานนะครับ นี่ครับ ใหม่ๆสดๆห่อนๆเลยครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ตรงหน้าวัดนะครับ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านลูกชิ้นทอดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทอด ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าวัดนะครับ ตรงนี้ ครับ ครับ ตรงนี้ที่เป็นทางเขาครับพี่น้องครับ เมื่อมาถึงตรงนี้จะมี
สั้นเหล่าบันเทิงศิลป์นะจ้าเด้
ซานเล้าบันเทิงศิลป์
อมือแรงเด้อ
ครับ
น้องบูธจักรพันธ์เด้อจ้า
โอ
สั้นเห้ล่าบันเทิงศิลป์ค่ะ
ครับ
เบิ้งให้ตรวจแน่ค่ะ
น้อง
ครับ
ให้ตรวจแน่ค่ะ
ไม้เด้อค่ะเด้อ
<laughs> ครับ
ให้ตรวจแน่ค่ะ
ถัดเข้ามาข้างในด้านในนะครับ จะเป็นลานหน้าเวทีนะครับลานเพลินชั่วคราวนะครับ หน้าเวทีตรงนี้นะครับ เป็นเวทีของซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ ขณะนี้กำลังติดตั้งระบบไฟนะครับ สุดยอดเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์วันนี้เครื่องเสียงโดยประกาศออดิโอ101นะครับ เวทียิ่งใหญ่อลังการจอ LED นะครับ พร้อมที่จะ ทำการแสดงนะครับ อีกสักครู่นะครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนคลับพระเอกบูทจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ ช่วงนี้ก็มาปูเสื่อปูสาดจับจองที่นั่งล่อเพื่อที่สิชมหมอลำนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็ ในธีมของวันลอยกระทงนะครับ วันนี้นะครับ
มีทั้งหลายเลยกัน
ตรงนี้นะครับเป็นลานหน้าเวทีนะครับ วันนี้ศิลปินรับเชิญของเราเป็นคุณบิ๋วพรประภานะครับมื้อนี้
ให้ศาสตร์
มา
ในสายธรรมะ
ร่วมสนุกร่วมสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องนะครับ
อยู่ที่โอกาส
ชาวบ้านตาเพชรอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ นะครับ
ฉะนั้นในวันนี้ก็
ถัดจากลานเวทีหมอลำมานะครับ
ในฐานะที่
ก็จะมีไฟประดับนะครับ ไฟประดับต่างๆ ตามเส้นทางมาตรงนี้นะครับ
เป็นผู้ที่กำกับศาสนกิจ
ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโบสถนะครับ
ของ จังหวัด
ประจำวัดตรงนี้นะครับ
สุรินทร์ของเรา ก็ขอแสดงความ
จัดงานยิ่งใหญ่อลังการเลยครับวันนี้
ชื่นชมต่อคณะสงฆ์
นะครับ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์กับมามอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องนะครับ
ก็ยังขาดเจ้านะ แล้วผมไม่ได้มาพรุ่งนี้
ตรงนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น
จะเจ้าคณะตำบล
ตรงที่ ฟัง
ที่
เทศน์ฟังธรรมครับพี่น้องครับ
คณะสงฆ์ ได้มีบุคลากร
ตรงที่ทำบุญนะครับ สายบุญสายทานนะครับ
ในการจะ
ตรงนี้นะครับทำบุญวันเกิดนะครับใส่บาตรประจำวันเกิดนะครับ
ดูแลพระพุทธศาสนาในระดับตำบล ให้
ตรงนี้
มี คุณภาพ
ครับพี่น้องก็
ดี
ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะครับเนาะตรงนี้เนาะ
ตาม เรียกว่าเต็มที่ตามศักยภาพที่
ครับถัดเข้ามาตรงนี้ก็สิมี
ได้ แสดงออก
มองที่เคารพบูชาเป็นองค์พระ
แล้วก็ขอ เจริญพรขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลายทั้งในส่วนของข้าราชการบ้านเมือง
ปฐม ทรงเครื่อง
ทั้งในส่วนของ
จักรพรรดินาคปกนะครับ
บ้านเมืองในสายปกครอง บ้านเมืองในสายบริหารสมาชิกองค์การบริหาร
ถัดมาทางลานตรงนี้นะครับ
ชน ปกครองก็มีผู้ใหญ่
เป็นลาน
กำนัน
ตรงที่
ท่านพระครู
สอยดาวบ่ครับตรงนี้
สิริ
แมนครับสอยดาวครับพี่น้องครับตรงนี้มีสอยดาวด้วยนะครับ
ธรรมสถิต ก็เท่ากับว่าเป็นกำนันของพระแล้ว
ทำบุญตรงนี้มีสอยดาวนี่นะครับ พี่น้องครับ
เป็นพระกำนันตำบลนาม่วง
ตรงนี้คือดาวที่จะสอยลงมาเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับ
พระกำนันตำบลนาม่วงก็เป็น
ตรงนี้มีสอยดาวนะครับ มีจักรยาน
กำนันของพระในตำบลนาม่วง
มีเครื่องตัดหญ้าความครับ เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ
ก็อยู่ใน ระดับนั้น
มีจักรยานด้วยครับมีจักรยานด้วย
ที่ดูแล ญาติโยมทั้งหลายดูแล
หม้อสุกี้ก็มีนะครับหม้อสุกี้ก็มีพี่น้องครับ
ประคับประคอง
โอ้ผลรางวัลหลายอย่างครับพี่น้องครับ
ให้ คือ
เป็นงานวัดที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับวันนี้นะครับ
ประคับประคองกายภาพของท่าน เพื่อที่จะให้ท่าน
ตรงนี้ก็เด็กๆสนุกสนานกันนะครับ
ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพต่อท่านสาธุชนทั้งหลายเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
มีม้าหมุนนะครับ ตรงนี้ ม้าหมุน
อย่างนี้
โอ้ ครับ
เรียกว่าอาจจะดูมีหลักฐานพระบาทด้วย
สนุกสนานกันไปบ่ว่าเด็กหน่อยบ่ว่าผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ
ก่อนจะสวยเพราะมีวัดก่อนจะสว้ย
โอ ยคนนะครับ
ก่อนจะวัดผลัดกันช่วยพระเอง ไทย ฉะนั้นเนี่ยเราผลัดกันช่วยพระอุปัชฌาย์
เอา ไฟดับบัดนี้พี่น้องเลย
ยกพระให้สูง
ไฟดับแต่ว่าคนบ่ดับครับยังเต้นเสืออยู่
ยกพระสูงขึ้น
นะครับสนุกสนานกันไปนะครับ
พระเห็นแก่ตัวมากก็ดึงลงมานะ แต่เมื่อสูงแล้วพระอย่าลืมตัว นะดึงญาติโยมให้สูงขึ้นด้วย
ถัดมาตรงนี้ก็จะมีของกินครับ ของกินนะครับมีลูกชิ้นทอดมีเกี๊ยวทอดนะครับ
พระสูงแล้วดึงญาติโยมให้สูงขึ้นด้วย
ไฟมาแล้ว ของเล่นเด็กน้อยนะครับนี่ร้านนี้ของเล่นเด็กๆนะครับ
มันก็สูงลงมา ปัจจัยสี่
มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เป็นอาหารบิณฑบาต การอยู่อาศัยก็เป็นปัจจัยสี่
อ๋อมีร้านยำนะครับร้านยำร้านน้ำ
ที่ได้ ระดับตำบล
ใส่กรอกอีสานครับโอ้โห
ทั้งนี้ตำบลเรา ได้รับการดูแลจากพระเป็นอย่างดียิ่งในเรื่องของการยกดินสูง
แนวกินแนวอยาก มากมายหลายอย่างครับพี่น้องครับ เอาถัดมาตรงนี้ก็เป็นร้านปลาลูกโป่งนะครับ
ทั้งหลาย
ร้านปลาลูกโป่งร้านยิงตุ๊กตานะครับ
ดูแลให้ดี ดูแลอย่างนี้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลได้
ร้านยิงตุ๊กตาร้านปลาลูกโป่ง
การช่วยเหลือตัวเรา
เพื่อให้
ทุกอย่างอยู่สมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีอะไร
ชุมชนหรือว่า พี่น้องได้มา
ที่จะ
สนุกสนานมาประลองความแม่นนะครับ
แรง ขอ
ยิงตุ๊กตานะครับ
ที่สีพนักงานที่พนักงาน
ครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
สงฆ์รวมทั้งสมมุติสงฆ์
ครับพี่น้องครับในภาคส่วนของด้านหลังเวทีเนาะครับ ตรงนี้นะครับ กำลังเตรียมความพร้อม ตรงนี้เป็นต้นผาป่านะครับ ต้นดอกเงินนะครับกำลังเย็บมาลัยนะครับ โอ้นี่ครับ เย็บมาลัยนะครับ ตรงนี้ ผาป่าต้นดอกเงินต่อยอดทำบุญนะครับ ตรงนี้สุดยอดครับ นี่นะครับ นี่ต้นพักผ่อนครับ
ผู้บริหารวงตายแล้ว
ศิลป ผู้บริหารวง <laughs> ในภาคส่วนของด้านหลังเวทีนี่ครับศิลปินรับเชิญของเราครับสุดยอดคุณบิ๋วพรประภา
สวัสดีค่ะ เป็นนางนพมาศค่ะ
เป็นนั่งนพมาศป่ะครับวันนี้
แวนค่ะ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ป้าเป่าโซฟา
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงครับ คุณบิ๋วพรประภานะครับ ครับ สุดยอดครับ กำลังเตรียมความพร้อมเนาะครับเนาะ ด้านหลังกับ คุณบิกกี้ศรีนานวลนะครับ สวัสดีครับหมอลำเบียร์นะครับหมอลำเบียร์หมอลำแห่งโลกนะครับเนาะวันนี้ครับสุดยอดครับ สุดยอด
ประกวดมิสแกรนด์
หมอแคนแม็กหมอแคนแม็กหมอแคนแม็กครับนี่นะครับ สุดยอดครับสุดยอด เบื้องหลังครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องใกล้ได้เวลาทำการแสดงแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของผมกับที่ไทยส่วนหลายที่เป็นเบื้องหลังนะครับ เป็นเบื้องหลัง ในการทำงานนะครับ ของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ นะครับใกล้จะถึงเวลาจัดจอมอเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าเวทีนะครับ ในตอนนี้นะครับ พี่น้องจับจองหน้าเวทีเต็มเลยครับพี่น้องครับ สถานที่อาจจะคับแคบนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ
ขอบคุณท่านมากๆพี่น้องครับอย่าลืม
หน้าเวทีวันนี้นะครับ
ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้า ทำอะไรเห็น นะครับพี่น้องไปขี่ไปเยี่ยวออกยังไงเนาะ เรา
ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ
มีตาทิพย์ มี ทุกที่ ฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับอย่าไป
เครื่องเป่าของเรานะครับวันนี้ ครับ
ทำอะไรที่เลนที่เลนก็แล้วกันนะครับกล้องเรามีทุกขนาดทุกที่
พอกันไหมคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ
ในหมู่บ้านเราแห่งนี้ทุกซอกซอยนะครับแจ้งให้ทราบ โดยทั่วกันครับ เอาตรงนี้ครับพี่น้อง